สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok จงเตอร์เด็กเลี้ยงวัวตุกตานะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู อ่าน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกที่เป็นต้นน้ำลง สู่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสครับ ที่ผมอยู่ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือน้ำตกหนานสวรรค์นะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งครับเพื่อนๆ หน้าแล้งน้ำไม่เยอะนะครับน้ำไม่เยอะ นะครับช่วงนี้นักท่องเที่ยวเบาไปเลยครับแต่ช่วงเมษาที่ผ่านมาเต็มเม็ดเลยครับนักท่องเที่ยว อ่าที่ผมยืนอยู่นี่นะครับอยู่ที่บ้าน อ่าเป็นบ้านวังหางนะครับ อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ด้านหน้าที่เพื่อนเพื่อนเห็นคือคือต้านน้ำลงสู่ห้วยน้ำใสนะครับที่ลงไปตัวอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอำเภอป่าปะโยมนะครับที่ที่เพื่อนเพื่อนเห็นนี่คือน้ำตกหนานสวรรค์ครับ ซึ่งมีความสวยงามมากครับช่วงน้ำมากนะครับตรงนี้น้ำจะเต็มเลยครับ ที่ผมยืนอยู่นี่มันเป็นจันนะครับเป็นจันอิน มันอินปูนเลยครับเพื่อนๆแต่ป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นต้านน้ำไล่ใกล้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นจันเป็นจันเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่า ด้วย อ่าปนจวงปนจวงตรงการไปเลยนะครับ แต่ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้าครับน่าจะมีนักท่องเที่ยวมาช่วงบ่ายๆครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีความสวยงามครับ ด้านหน้านี้ถ้าว่าเป็นช่วง น้ำเยอะนี่จะด้วยมาครับ น้ำใสเลยน้ำใสน้ำเกี้ยวเลยครับ น้ำที่เกี้ยวดีกว่าเลยครับเพื่อนๆช่วยมาครับใกล้มาเที่ยวห้วยน้ำใสนะครับมาลองเก่งก็กลับมาได้ครับไม่ไกลครับอยู่ห่างจากลองเก่งชื่อดังของอำเภอปะพยมนี่ก็ไม่ไม่เกินสิบโลครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ตานน้ำเดียวกับอ่าลงไปบ้านวังโอนะครับอย่าอยู่ห่างกันประมาณสิบกว่าโลไม่ไกลครับ ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำมาเที่ยวได้นะครับอำเภอ ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับน้ำตกหนานสวรรค์ครับช่วงนี้มันจะอยู่ในพื้นที่ของต่อเดนครับอำเภอ ปะพยมของจังหวัดพัทลุงนะครับต่อเดนกันครับแต่ก็ไม่ไกลกันนะครับ